สังคมที่ทำให้เราลำบากเนี่ยไม่ต้องมีก็ได้
แต่เวฟต้องมี
แต่เวฟต้องมี
เวฟ125ต้องมีเกิดมาไม่เคยเห็นรถที่ต้องหมุนล้อเพื่อให้ลูกสูบมันขึ้นมาข้างบนน่ะ
คันนี้เครื่องอย่างเดียวประมาณ 200,000 กันสะบัด 300,000 พี่โช้คอยู่100,000
มันบิดได้300เหรอ
แอนโยสวัสดีเพื่อนเป็นไงบ้างครับผมโจ้ จิรวัชร์ครับต้อนรับเพื่อนเข้าสู่ช่อง loc bkk ตามติดชีวิต 4 ล้อครับผมครั้งก่อนเนี่ยผมมาหาพี่ดิวใช่ไหมครับที่ออโต้ดิวแล้วเราก็ไปดูแบบ wrap Supercar อะไรกันแล้วอยู่ๆนะพี่ดิวก็บอกว่าเฮ้ยเชื่อไหมว่าน้องน้องในทีมพี่เนี่ยเขามีเวฟคันละล้านผมก็บอกโหเวฟแบบว่าเอานาฬิกาแพงมาใส่ป่ะพี่บอกไม่ใช่เวฟแบบแต่งแบบของแต่งรถเลยแต่งมอไซค์เลยคันละล้านผมก็ไม่เชื่อวันนี้นะครับก็เลยนัดกันมาเลยบอกว่าเอามาเลย10 คัน15 ล้านแล้วก็มาจริงไว้ทุกคนนะแล้วตอนนี้ก็อยู่ที่นี่แล้วครับพี่ดิวก็อยู่กับเราแล้วพี่ดิวสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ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 ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้คือที่เราคุยกันครั้งที่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้คันโปรดพี่เลยไหมครับ
น่าจะใช่ครับ
<laughs> เขาบอกว่าคันนี้เป็นล้าน
โจ้อย่างโช้คนี่นะก็400,000แล้ว
เขาบอกว่าแต่ละคันนี่แบบล้านกว่าล้านกว่าคือรวมๆ
ใช่ล้านกว่าหมด
เขาบอกมอไซค์เนี่ยพี่แลก mclaren ข้างหลังได้
ใช่ได้คันหนึ่งใช่ถูกต้อง
อันนี้เราพร้อมแลกเลยไหมครับ
อ๋อต้องถามเจ้าของ
ถามบอกโอเคทุกคนวันนี้นะครับเดี๋ยวผมกับพี่ดิวเนี่ยอาจจะให้ความรู้ได้ไม่มากพอเดี๋ยวเราเชิญผู้มีความรู้จริงดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ประธานกลุ่ม
โปรเจกต์เด็กสลัมครับพี่เป็นพิธีกรครับ
โปรเจกต์เด็กสลัม
ครับผมชื่อกลุ่มครับ
เด็กสลัมขับมอเตอร์ไซค์คันละล้านเหรอ
แต่งกันมาเรื่อยๆครับพี่ แต่งกันมาเรื่อย
อ๋อ โอเคช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่ามันคือเท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยเวฟเนี่ยมันเป็นมอไซค์แบบขี่ไปเซเว่น
ๆครับพี่
ขี่ไปแบบ
เป็นรถแม่บ้าน
ชิลๆรถแม่บ้าน
ครับพี่
มันคันนึงมันหลักหมื่นไม่ใช่เหรอครับแล้วทำไมมันหลักล้านได้ยังไง
รถเดิมๆก็สตาร์ทที่ 3-4 หมื่นครับพี่แต่ถ้ารถ restore ก็อยู่ที่ประมาณ 7-8 หมื่น restore คืออะไหล่เดิมๆล้อเดิมๆแต่สภาพใหม่แต่ถ้ามา up อะไหล่ขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับคันนี้ล้านนิดๆแล้ว ล้านต้นๆแล้ว
<laughs> ล้านนิดๆนะครับ
ครับ ก็ความหายากของมันก็อยู่ที่พวกประกับ RM ดำอย่างเงี้ยครับที่เลิกผลิตไปแล้วปล่องมือซ้ายอย่างเดียวข้าง 12,000
ไอ้ยางนี่เหรอครับ
เนี่ยครับ 12,000 ถ้าทั้งชุดเลยตอนนี้ที่ขายออกไปสภาพใหม่ก็อยู่ 75,000 พี่
อ๋อคือยางเนี่ย12,000ถ้ารวมไอ้กับนี่ด้วยเป็น 7
รวมประกับด้วย 75,000 พี่
ประกับ
อ๋อ
ยางนี่คือชิ้นเดียวนะครับ
คือ ตัวนี้
ใช่ครับ
ถามนิดนึงหายบ้างไหม
ถ้าจอดไว้หายแน่นอนครับ ปั๊มล่างหายก่อนเลยครับพี่อย่างแรกแล้วก็พวกถ้าไปตามตลาดนัดพวกฝาพวกเนี้ยครับจะเด็ดง่ายสุด
มันบิดไปได้เลยใช่ไหมหมุนออกได้เลยอ๋อ
หมุนออกได้เลยครับพี่ครับ แล้วก็ยังมีพวกอะไหล่ของแต่งที่มาจากพวกรถแข่ง MotoGP ก็พวกกันสะบัดตัวอย่างเงี้ยครับที่อยู่ด้านข้างเหน็บข้าง ตัวนี้ก็ 300,000 พี่อย่างคันนู้นก็อยู่ 300,000 เหมือนกันครับ
กันสะบัด
กันสะบัดก็คือช่วยให้แบบรถ
คือแบบตกหลุมปุ๊บแล้วมอไซค์มันปุ๊บอย่างนี้
การส่าย ในรอบแบบความเร็วสูง
พอคันนี้บิดที่300แล้วเนี่ยมันจะ สะบัด
ใช่ครับพี่
มันถึง
มันบิดได้300เหรอ
มันบิดได้ประมาณ200กว่าพี่ GPS ถ้าจับ GPS ก็ประมาณ200กว่า
ไม่มันแค่160เองนะครับ
ใช่ครับพี่เพราะว่ารถเราทำการอัปเกรด CC มาแล้วแต่เราไม่ได้แข่งบนถนนหลวง
อืม
เราทำเพื่อสตาร์ทเอาเสียงเอา feel แค่นั้นครับพี่
อ่า คือ200กว่าเนี่ยอยู่ในรถ Supercar เนี่ยเอาเราเข้าใจได้นะพี่นะเราแบบมัน4ล้อนิ่งรถเขาสร้างมา
อ่า อ่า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 
ครับ
แต่อันเนี้ย200กว่า
ถึงครับพี่
พี่ดูยางดิ <laughs> ยางมันแค่นี้นะ
มันมีเล็กกว่านี้ด้วยพี่รถที่แบบว่าเอาไว้แข่งกันยางจะเล็กกว่านี้แล้วก็ความเร็วสูงกว่านี้เร็วสุดตอนนี้น่าจะพิกัดประมาณ9วิ
9วิ quarter mile
ใช่ครับมอไซค์ใช่ครับ9วิ400 เมตรของ5
9 9วินี่เร็วกว่า Carrera S เร็วแบบประมาณ
อืม
Huracan Lambo อะไรอย่างเงี้ยเลยพี่
ใช่ครับแต่อันนั้นจะเป็น
เหรอ
เร็วมาก
ในหมวดหมู่รถแข่ง
อ
อืม
ื
9 วิครับ
ม
และที่รู้อย่างหนึ่งนะเขาบอกตะกร้านี่ต้องมีด้วยนะถอดไม่ได้นะ
ต้องมีครับพี่เป็นต้องเป็นตะกร้าเดิมครับพี่
ทำไมอ่ะ อ๋อต้องตะกร้าเดิม
มันเป็นกิมมิค
อ่า
มันเป็นกิมมิคครับต้องเป็นตะกร้าเดิม
เออ คือเหมือนแบบทรงแม่บ้านอะแต่กูแรง
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่
อ่า
ใช่ครับ
าถามนิดนึงนะ
ครับ
ราคาเท่านี้ไม่ขี่ฮาร์เลย์หรอ
ดูกติอย่างเงี้ยพี่เออ
เออ
ถามว่าเราขี่ฮาร์เลย์ใช่ไหมครับพี่แต่ความชอบเรามันอยู่ที่เวฟเราไปถึงฮาร์เลย์เราคิดว่าเราไปไม่ถึงเพราะว่าเราซื้อรถล้านกว่าเราก็ต้องแต่งเพิ่มอีกไงครับพี่
นี่ก็เกินฮาร์เลย์แล้ว นี่เกิน
ถูกไหมครับ
เท่าที่พี่เข้าใจฮาร์เลย์มันก็ไม่ได้แต่งแบบ
ใช่ใช่ใช่
เป็น 10เท่าของรถนะเอออันนี้แต่งเป็น10เท่าของรถอ่ะ
เออ จริงพี่คือราคาของแต่งมันก็ต้องแปรผันตามราคารถ
ใช่
นะถ้ารถล้านหนึ่งแต่ง500,000
อยู่ที่สังคมที่เราอยู่ดีกว่าพี่เพราะว่าพวกเรา
สังคมที่ทำให้เรามีเวฟเราต้องมี
วิถีคำพูดของเขาก็คือขี่เวฟเซฟพัง
เซฟห้าง
เซฟพังพี่เซฟพัง
เซฟพัง
ขี่เวฟเซฟพัง
คือ
คือ
อะไรครับ
แปลว่าอะไรแปลเป็น
ขี่เวฟเซฟพังก็เหมือนกับว่าเงินในเซฟเราหมดแล้วพี่
อ๋อเงินในตู้เซฟ
หมดอะเซฟพัง
ขี่เวฟเซฟพังอ๋อเซฟมึงหมดแล้ว
เซฟพังแน่นอนถ้าแต่งขนาดนี้เซฟพังแน่นอน
เซฟมึงชิบหายแล้ว
รื้อจนไม่รู้จะรื้อยังไงแล้วเซฟพังแน่นอน
อ๋อโอเคอ่ะแล้วมันมีอะไรครับ
ก็จะเป็นพวกปั๊มล่างครับพี่จานจะเป็นอะโลเวล่า TK ครับพี่ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 35,000 ปั๊มล่างตัวนี้อยู่ประมาณ
อืม
70,000 ประมาณ 65,000 70,000 ครับ
อืม ครับ
ส่วนวาล์วปลดตัวนี้ครับพี่อยู่ประมาณ 28,000 ตัวเล็กอยู่หมื่นกว่า 19,000 20,000 รถคันนี้มี6ตัว
เฉพาะวาล์วอย่างเดียวก็เป็นแสนแล้วอ่ะ
มีวาล์วเล็ก 3วาล์วเล็ก3วาล์วตัว3/3ตัวนี้ตัวสีไทเทก็อีก3ครับก็จะมีชุดนี้1ตรงนี้2แล้วก็ด้านข้าง3ครับพี่
อืม เบรกเดิมๆมันเบรกไม่ได้เหรอครับหรือว่ามัน
เบรกเดิมๆก็อยู่ครับพี่
ไม่ถึงเรา
ก็อยู่ครับแต่ด้วยความที่ว่าสังคมมันบีบ
อ่า สังคม
สังคมมันบีบ
สังคมมันแบบ
สังคมมันบีบครับ
คือถ้าใครขี่เบรกเดิมมานี่ไล่ออกเลย
ไม่ได้ไล่ออกครับพี่เราก็อยู่กับเราได้แต่ถามว่าถ้าแบบอยากมาอยู่กับเรานะครับก็นิดนึงครับ
อ๋อ อ่า แต่มันจะไม่ใช่หัวแถวจะไม่แบบเด็กส่งน้องส่งน้ำเอ้ยน้องน้ำพี่หมดไปซื้อให้หน่อย
ใช่ครับ ใช่ ก็อาจจะโดนนิดนึง
โอ้โหวิ่งเลยวิ่ง
ทำให้เรามีความขยันหมั่นเพียรขึ้นจนแบบมีตังค์ซื้ออะไร
อ๋อ เป็นแรงบันดาลใจ
เป็นแรงบันดาลใจ
นี่
แต่ได้
ใช่ใช่
คุณ
ข่าวว่าเซฟพังนะ
เซฟพังเซฟพังแน่นอนพี่เจ้าของขายผักอยู่สุราษฎร์
เซฟพังนะ
อืม
คือรถปกติเวฟเนี่ยเป็นรถไม่มีคลัตช์
ใช่ครับพี่
เข้าเกียร์ได้เลยแต่
ใช่ครับ
เออ
คันนี้ไปทำคลัตช์
คันนี้จะเป็นคลัตช์กุ้งกิ้งพี่มาจากญี่ปุ่นคลัตช์ทาเกครับ
ทำไมถึงไปใส่คลัตช์
อะไหล่มันแต่งจนไม่เหลืออะไรแล้วพี่จะต้องหาอะไหล่ใส่เพิ่ม
อ๋อคือเราต้องการแตกต่าง
ต้องการแตกต่างจากปัจจุบันที่มีอยู่
อ๋อ
ครับ อันนี้ก็จะโดดเด่นตรงที่ว่าเวลากำคลัตช์แล้วจะกุ้งกิ้งนิดนึง
กำพี่เมื่อกี้พี่ลองอะกำแล้วมันจะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งใช่ แล้วพี่ถามหน่อยระหว่างคันนั้นกับคันนี้คันไหนแต่งแพงกว่ากัน
เบียดเบียดกันครับพี่
เบียดกัน
เบียดเบียดกันครับ
เบียดกันนี่คือเท่าไหร่ครับ
ล้านต้นๆครับพี่
หมายถึงเฉพาะของแต่งนะ
ล้านต้นๆครับ ใช่ครับพี่
ล้านต้น
ก็อย่างคันนู้นโช้คยังอยู่ในราคาเวทประมาณ 50,000 คันนี้โช้คอยู่100,000
โน่โน่
โช้คหลังคือโชว่าแกนลุงอย่างเดียว
โอ้
อยู่ในเวท100,000เพราะว่าเลิกผลิตญี่ปุ่น แต่ตัวนู้นยังมีผลิตยังมีเบิกอยู่
แล้วในเนี้ยคันไหนคือคันที่เจ๋งที่สุด
สองคันนี้พี่
รอสองคันนี้เจ๋งสุด
ครับ
ที่เมื่อกี้พี่ลองหมอบไปแล้ว
สองคันนี้เลย
และที่เมื่อกี้เกือบทำล้ม
โอ้โหเมื่อกี้ใจวูบเลยเมื่อกี้ใจวูบเลยนะครับแค่ขึ้นไปลองคอม แล้วมีอะไรอีกครับ
ก็จะมีพวก ของอลูมิเนียมครับพี่พวกของคาจิว่าพวกอย่างเงี้ยครับนำมาจากรถรุ่นอื่นแล้วก็มาแปลงใส่อันนี้ 30,000 30,000นะครับพี่
30,000 มันคืออะไรนะ
มันเป็นคันสตาร์ทครับพี่
อ๋อตัวแบบ
คันสตาร์ทที่เอาไว้ถีบ
อย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ
30,000 กว่าบาท
เดี๋ยวนะพี่ไม่ถึงพี่ไม่ถึงพี่เข้าไม่ถึงจริงๆ
<laughs>
ถ้าเวฟที่มันมีดิสหลังจะมีแค่เวฟ
เออ
125R ครับ ที่มันจะเป็นดิสหลัง
และ 125R เขาไม่เล่นกัน
เวฟ 125R ก็มีเล่นครับพี่แต่ส่วนใหญ่จะพวกนี้จะตอบโจทย์มากกว่าอย่างนี้เป็นตัวฉลองครบรอบ10 ล้านคันของ Honda เขาถึงทำออกมาขายเป็นสีเขียว
อ๋อ
limited
เอาจริงๆนะส่วนใหญ่คือแต่งเอาไว้เก็บใช่ไหมไม่ขี่เท่าไหร่
ออกงานออกกิจกรรมทั่วไปครับพี่แต่ไม่ได้ออกมาแว้นหลังถนน
อื ม อืม
ไม่ได้เป็นเหมือนแบบเด็กแว้นที่แว้นตามปากซอยพี่
อืม
ครับ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับแต่งสวยงามครับผม
<laughs> อืม อืม
อ๋อเออเนี่ยผมก็กำลังคิดว่าคือถ้ามันแต่งแพงขนาดเนี้ยขับไปเซเว่นก็ไม่ได้กลัวหายไปตลาดก็ไม่ได้
ครับ ไปทริปไปทำบุญอะไรพวกนี้เราก็ขับกันไป
อาบน้ำเปล่า
ต้องอาบพี่น้ำไม่อาบ
อ๋อ
น้ำไม่อาบต้องอาบ
อ่า
ต้องอาบ
พี่ถามนิดนึงธรรมเนียมการแต่งเวฟ125เนี่ยคือเริ่มมาจาก
ครับพี่
เออมันมายังไง
ที่ไหนมันมายังไงมันมายังไง
เริ่มมาเป็น10 ปีแล้วครับพี่
แล้วทำไมต้องแต่งเวฟ
กระแสนิยมพี่แล้วก็ตอบโจทย์กับวัยรุ่น
แล้วมันต้องเป็นรุ่นที่แบบว่าแม่บ้านด้วยนะมีตะกร้าด้วยพี่
มีตะกร้าหน้าใช่ครับ
เออ
แม่งกวนๆยังไงแบบกินรถตะกืร้า
ใช่ครับ ค อมันเป็นโฉมที่ มันหล่อมันเท่ขับแล้วสาวกรี๊ดอะไรอย่างงี้พี่
จริงป่ะ จริงเหรอ
ใครๆก็ต้องเวฟ125 พี่
แล้วสมมติพี่ขี่เนี่ยพี่จะได้สาวไหม
โหได้แน่นอนครับพี่สุดยอดเลยครับ
จริงป่ะ
ได้แน่นอน
ลองเลยไหมพี่เดี๋ยวเนี่ยยกล้อ
โอเคเดี๋ยวต้องรอ
ของพี่ต้องมีคันนี้เลย
เหรอ
กงกลิ้งกงกลิ้ง
กงจริงอ่ะไปเจอผู้หญิงในกำคัดโชว์
กลงกลิ้งกงกลิ้งเลยครับ
สาวเขารู้เหรอสมมติว่ากำคลัตช์ปุ๊บนี่แป๊บเฮ้ย
รถจะพังหรือเปล่า
ต้นรถเป็นอะไรอ่ะ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะ
คือเราดูในอินเทอร์เน็ตมาเนี่ยมันจะมีแบบท่าซูเปอร์แมนท่าอะไรแบบนี้แล้วจริงๆแล้วต้องท่าไหนพี่
ต้องโดดนอนครับพี่
อ๋อต้องโดดนอน
ขอพี่ดิวขึ้นเลยครับพี่
นี่นะครับปึ๊บปึ๊บ
อย่างนี้นะอย่างนี้นะแล้วก็นอนนะนอน
แล้วไงต่อพี่ ปึ๊บ โอ้โห
อ๋อ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
นี่ต้องโดดนอนครับพี่มันจะได้ลู่ลมครับ
เป็นอย่างนี้นี่เองลู่ลมลู่ลมนะครับ
มันจะลู่ลม
ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคน ทุ่มเทมากเลยเทปนี้
แต่ไม่แนะนำให้ไปขับบนท้องถนนนะครับอันตราย
อ๋อครับ
ครับอันนี้ก็เห็นในทั่วไปที่อยู่บนสนาม
อ๋อสนามต้องขับท่านี้เหรอ
ขอตัวอย่างได้ไหมครับกบไก่ครับ
เอาโปรมา
กบไก่ขอหน่อยครับตัวอย่างโดดนอนหน่อยครับ
โปครับโป
นักอันนี้คือนักแข่ง
ขอโดดนอนท่าหนึ่งครับ โดดนอนท่าหนึ่งครับ
ฟึบที่ถูกต้องที่ถูกต้อง ต้อง
ล้อลอยได้ไม่เป็นไร
ฟึบ ฟึบอย่างนี้อันนี้คืออะไร
ครับ อันนี้คือเปลี่ยนเกียร์พี่เวลาขับแล้วมันไม่มีเท้าเตะเกียร์
อ๋อนี่ใส่เกียร์
ใช้มือเปลี่ยนเกียร์
ใช่
แล้วมันเอาอะไรกำคลัตช์
ครับพี่ ไม่กำพี่ดึงเลยครับเย่อเหมือนเย่อคันรถยนต์นะครับ
ให้กระชากแม่งเข้าไปเลย
ใช่ครับพี่
แล้วมันจะเห็นทางเหรอ
ไม่มันจะมีช่องเล็กๆพี่คือช่องเล็กๆด้านล่างอะครับ
ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
นี่ครับพี่ช่อง
อ๋อ
อ๋อ
แค่นี้
มองช่องเนี้ยเหรอ
มองผ่านช่องมองผ่านช่องนี่คือท่าแข่งที่ถูกต้อง
ใช่ครับ ไม่ถูกต้องนะพี่
อ๋อไม่ถูกต้อง
ไม่ถูกต้อง
แต่เป็นท่าที่ลู่ลมที่สุด
อ๋อ aerodynamic นะครับ aerodynamic
aerodynamic แต่ส่วนใหญ่ก็นั่งขับปกติครับ
อ๋อ
ต้องคนนี้ใช่ไหมทรงนี้ทรงนี้
ทรงมาทรง ทรงที่ถูกต้องมา ขอทรงที่ถูกต้อง
มันต้องไซส์นี้แล้วรถมัน
สวัสดีครับพี่
อ่า
เร็วกว่า
หอมครับพี่บางตัวขี่
เอามา เหมาะ
สเต็ปตัวขี่
อ่า
ท่านี้มีท่าไหนอีกท่าไหนอีก
เอาหัวลงไปเลย
เอาหัวมุดเลยหัวมุดมุดมุดฟึบ
เอาหัวลงมาเลยพี่
ฟึบฟึบฟึบใช่เหรออันนี้มันก็ต้านลมดิ
อันนี้น่าจะพือ
ฉันเคยบอกว่าฉันใช้ชีวิตทีละ1/4ไมล์
เอาแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน
อ๋อแบบนี้ก็ได้ครับใส่หมวกพี่ใส่หมวก
อ๋อ
มันก็มีหลายท่าครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะขับปกติท่าปกติครับ
อ๋อขับท่านั้นเนี่ยอาจจะไม่ล้มแต่โดนกระทืบ ไปขับผ่านวินมอไซค์ โดนกระทืบ
อันนั้นไม่เหมาะสำหรับบนถนนครับท่าแบบนั้น
อ๋อไม่เหมาะนะครับไม่เหมาะ
ใช่ครับไม่เหมาะ
คือพี่เคยพูดในหนังสือพี่ว่าสังคมที่ทำให้เราลำบากเนี่ยไม่ต้องมีก็ได้
มีแต่เวฟต้องมี
แต่เวฟต้องมี
เวฟต้องมี
เวฟ125ต้องมี
สังคมที่ทำให้เราลำบากเนี่ยไม่ต้องมีก็ได้
แต่เวฟต้องมี
แต่เวฟต้องมี
เวฟ125ต้องมีเวฟ125ต้องมี
ครับเอา
ราคาเครื่องไหนคันไหนแบบเด็ดๆบ้าง
คันนี้เครื่องอย่างเดียวประมาณ 200,000 อันนี้คือเราต้องหมุนกำลังอัดขึ้นมาครับให้หัวลูกมันอยู่บนสุด
โอ้นี่มันเหมือนรถแข่งสมัยก่อนนะ
อันนี้คือต้องใส่เกียร์หนึ่งแล้วก็ดึงไปด้านหลัง ให้มันข้ามรอบ
อุ้ย
<laughs>
อะ
พี่โจบิด
ไปกับพี่ไหมครับน้อง
โอ้โหแม่งดังมาก
เสียงแม่งดังมากเลยพี่ แล้วจะบิดแล้วมันถอยหลังไปเรื่อยๆนะ ผมว่ากระจกที่จะแตกแล้ว
อันนี้คือในเวทของที่อัพซีซีมาในระดับหนึ่งครับ
เกิดมาไม่เคยเห็นรถที่ต้องหมุนล้อเพื่อให้ลูกสูบมันขึ้นมาข้างบนน่ะ
แล้วถ้าแบบรีบจะไปโรงพยาบาลอย่างเงี้ยทำไงอ่ะ
ใช้รถธรรมดาพี่
อืม
อ๋อใช้คัน
รถธรรมดา
อ
อื่นโอเค
ใช้อันอื่นื
ม
ก็จะมีรถสำรอง
นี่คือเครื่องอย่างเดียว 200,000
200,000 ครับพี่
นะครับท่อดังมาก
คันนี้จะเป็นลูกใหญ่ที่สุดในกลุ่มแรงครับแรง
สุดๆนี่แล้วสติกเกอร์เขาต้องไม่แกะด้วยนะ
นี่
กิมมิคของ125ตัวนี้พี่
เหรอ
มันเป็นกิมมิคเลย
เคยข้างหน้านี่คันละล้านกว่าแล้วข้างหลังนี่คันเท่าไหร่เนี่ย
ข้างหลังก็แตะๆเหมือนกันครับ
รอ
อยู่ในเวท 700,000 800,000 900,000
13 คัน
ใช่ครับ13 คัน
เหมาพี่สัก15 ล้าน
<laughs>
แล้วพวกนี้นี่เป็นราคาที่แบบเดี๋ยวจะหาว่าราคาตั้งกันเองหรือเปล่าว่าแบบเฮ้ยตั้งล้านกว่าคือขายไม่ได้จริงหรอกพี่ตั้งไปงั้นน่ะ
ราคาสามารถ search ได้ตามบ้านฟ้าเลยมันจะมีราคากลางอยู่ครับพี่อย่างกันสะบัดอย่างเงี้ยครับพี่ search ไปเลยครับว่ากันสะบัดแมกนีเซียมครับถ้าเป็นตัวที่มันมีก้านออกมาด้านข้างเงี้ยก็ 300,000 พี่มีแน่นอนแล้วก็มีถึงไปถึง 350,000 อยู่ที่จังหวะค้นหา
350,000
ใช่ครับมีถึงไปถึง 350,000
ไม่แล้วอย่างกันสะบัด350,000เนี่ยมันทำในไทยหรือมันนำเข้ามา
นำเข้ามาจากรถแข่ง MotoGP พี่
คือเป็นมือสอง
เป็นมือสองมากครับ
คือ MotoGP รถมันคันใหญ่
อืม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 
และไอ้เวฟเนี่ยมันคันแบบ body ทุกอย่างมันเล็กนิดเดียวเอง
ครับพี่
อืม
แล้วก็อย่างปั๊มหน้าที่เราใส่กันของเวฟอย่างเงี้ยครับมันอยู่ในปั๊มหลังพวกรถ MotoGP
อ๋อปั๊มหลังมาใส่
มันเป็นเบรกชะลอของเขาแต่มาอยู่ในปั๊มหน้าแล้วก็มีถึงปั๊มตัวละ
ครับ
1.2 ล้าน เป็นเต่านรก
ปั๊มตัวละ 1.2
ใช่ครับ
ล้านมันมีทรงอะไรบ้างครับ
อย่างคันนี้ครับเป็นตะภาพ
อ๋อ
ทรงเรียกว่าตะภาพคันนี้เต่า
สภาพ
มันเต่ายังไงอ๋อนี่เหรอ
ทรงเหมือนเต่าพี่
อ๋อ
แล้วมีพวกปั๊มค้างคาวปั๊มแมงสาบ
ก็คือตามทรงสัตว์
ตามทรงครับตามทรง
อืม
แต่แพงสุดนี้เต่านรก
แพงสุดเต่านรกครับแล้วก็หายากด้วยครับ
มันก็น่าจะหายากแบบ1.2 ล้านอะพี่แค่ปั๊ม
เออ
ใช่ใช่ครับ
เออ แม่งแพงกว่าโรลส์รอยอีก
มันมาจากทีมพวกทีมรถแข่งครับ
ฝรั่งเห็นตกใจไหม
ฝรั่งเห็นตกใจพี่แต่ถ้าเขารู้ราคาจริงๆตกใจกว่าเดิม
ใช่ ตกใจกว่าเดิม
แค่เห็นว่าเวฟแต่งประมาณนี้แล้วใส่ของพวก MotoGP เขาตกใจแล้วแต่พอรู้ราคาจริงๆที่ขายในไทยตกใจกว่าเดิมเพราะบ้านเขาอาจจะถูกกว่าเรา
พี่คิดดูไอ้เบนซ์ C-Class ที่แบบอเมริกาหรือเยอรมันเนี้ยมันบ้านเราล้านกว่าบาทล้านนิดๆแล้วเนี่ยราคาเท่าเบนซ์เขาอะ
อืม เออ <laughs> ใช่
ราคาเท่ารถเบนซ์เขาอะ
เบนซ์ใหม่ด้วยนะ
แบบ brand new แบบป้ายแดงเลยอะ
เบนซ์ใหม่ด้วยนะ เออ
พวกอย่างเงี้ยครับพวกมือลิงอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นมีชื่อเรียก
มือลิง
อันนี้ขาหมา
อันนี้พูดถึงอะไรอยู่ครับ
มือลิงตัวนี้ครับพี่
<laughs> ไอเนี่ยเหรอ
ใช่ครับพี่
อันนี้คืออะไรอะ
มือลิงเบรกครับเบรกตัวเบรกหลังเขาเรียกว่าขาหมา
อ๋อ
นี่ไงนี่ไง
มันมีขาเก้งขากวาง
พี่คิดดูนี่ทีมผมอะเอิร์ธเนี่ยทำช่องเกี่ยวบิ๊กไบค์เพราะขับดูกาตี้อยู่
<laughs> อ่า อ่า
Life of Bike วันนี้ต้องขอมาเลยปกติขับดูกาตี้บอกอยากเห็นเวฟคันละล้าน
อ่า
เป็นไงเอิร์ธเป็นไง ตะลึง
ตะลึง
แต่งเยอะพี่แต่งเยอะ มันอยู่ในสังคมอะครับมันบีบกันมากเลยพี่ในกลุ่ม
โอ้สังคมมันบีบอีกแล้วพี่
สังคมมันบีบอีกแล้ว
บีบมาก
สังคมมันบีบ
นี่โทษสังคมนะเนี่ย
บีบมาก สังคมพวกเราเองเนี่ยพี่ สังคมเด็กสลัมเนี่ยแหละมันบีบมากเลย
ผมว่ามันมีสุดกว่าเพราะว่าเวฟทรงเนี้ยเราจะเคยเห็นพ่วงข้างซาเล้ง
ใช่ครับใช่ครับ
คือแต่งเวฟเสร็จแต่งไอ้พ่วงต่อ
ใช่ใช่พี่
ซาเล้งต่อพี่
สายเล้งแต่ง
ไทเทเนียม
อ่า
แล้วไทเทเนียมก็เป็นซาเล้งก็ขึ้นมาเป็นไทเทเนียมเลย
ต้องให้พี่ดิวแล้วครับอันนั้นน่าจะมี 3-4 ล้าน
เด็กๆรอชมอยู่ครับพี่
พี่เนี่ยวันนี้เด็ก
ต้องทำเพื่อสังคม
ต้องทำเพื่อสังคมครับพี่สังคมมันบีบ
ๆทำเพื่อสังคม
สังคมมันบีบ
หัวแถวพี่อยู่ทีมหัวแถวได้ดูบิดครับป่ะครับบิดครับ
ดูครับพี่
ผมเป็นหัวกลวยหัวกลวยหัวกลวย
วันนี้หัวแถวนะ พี่อยู่ทีมหัวแถวต้องจัด
ผมเป็นหัวกลวย
รอเลยนะครับเดือนหน้าใครอยากให้พี่ดิวจัดไว้ที่นี่นะครับคอมเมนต์มาเลยเอาพ่วงข้างด้วยนะเวฟอย่างเดียวไม่ได้ของพี่ดิวต้องมีพ่วงด้วย
ก็มีพ่วงด้วย
ว่ามีต้องมีพิตตี้ก็นั่งข้างไว้ด้วยพี่
พิตตี้นั่งตรงไอ้พ่วงข้างเขาเรียก
เอาพิตตี้ก่อนได้ไหมพิต
เอาพิ
เอา
ตี้ก่อน
ตตี้ก่อน
พิตตี้ก่อน <laughs> ตายแล้ว
ไอ้รถไม่ต้องแต่งอะพิตตี้ก่อนแล้วกัน
โปรบิ๊กไบค์มีอะไรอยากถามไหมครับโปรบิ๊กไบค์
Top speed
Top speed
ถ้าไม่ได้อยู่ในโฉมนี้นะพี่ถ้าอยู่ในโฉมนี้แต่เป็นเครื่องที่ทำมาแล้วก็อยู่ที่ GPS อยู่ที่230
230
แต่ถ้าเป็นรถลำเล็กนะครับพี่ถ้าเป็นแบบทรงแบบ รถแข่ง GPS ก็อยู่ประมาณ240กว่าครับคันนั้นก็เป็นเครื่องพวกเครื่องอวตาร
เร็วมากนะเพราะรถมันเล็กด้วย
เร็วครับพี่เร็วครับ
ใจคนขับแม่งโคตรกล้า
ถ้ารถแข่งมันจะเล็กกว่านี้อีกพี่
โอ้เล็กกว่านี้เหรอ
เล็กกว่านี้ครับ
ยางแบบจักรยานอะไรเงี้ยเหรอ
ประมาณนั้นพี่ประมาณนั้นก็คือจะหนาประมาณนี้
เฮ้ย
1.75 อะไรเงี้ย185อยู่ที่ท่าลงครับ
อ๋อ แล้วแต่คน
อยู่ที่ท่าลง
อ๋อ
อยู่ที่ท่าลงครับ
แล้วจากประสบการณ์ถ้าล้มฟุบเนี่ยต้องท่าไหนครับ
โหพี่มันตอนนั้นก็ต้องเอาหัวไว้ก่อนพี่
เอาหัวลงไว้ก่อน
เอาหัวขึ้นไว้ก่อนพี่
อ๋อ
เลือกอะไรไม่ได้ต้องหัวขึ้นไว้ก่อน
เฮ้ยพี่พอ 200นี่เป็นรถยังไม่รอดเลยอ่ะ200 อ่ะ
รถยังไม่รอดเลยใช่
200มันจะอยู่ในเวทที่แบบว่า รถแข่งจริงๆพี่แต่ถ้าพวกรถขับเล่นอย่างเงี้ยทรงแบบนี้ก็ขับอยู่ประมาณ170 180
ที่เราขับตามถนนนะ 170 180
ที่ขับตามถนนครับแต่อันนั้นคือในรอบปลายแล้วนะครับแต่ถ้าใช้จริงก็อยู่ประมาณสัก100 120
อ๋อครับครับ
ครับ คือรถขับเล่นอยู่ในเวทนี้
<laughs> เดี๋ยวตำรวจลง
ไม่สนับสนุนให้ไปแข่งขันหลังถนน
โอเคไม่สนับสนุนนะครับไม่ได้นะถ้าเกิด
ไม่สนับสนุนรวมถึงท่าเดิดนอนด้วยนะครับพี่ให้ขับเป็นท่าปกตินะครับ
อ่า
ให้ขับค่าปกติ
อ่าเวลาซ้อนก็ต้องกอดคนข้างหน้าด้วย
กอดไว้กอดไว้นะครับ
แล้วก็รวมถึงขับขี่ก็ใส่หมวกกันน็อกพี่
ใส่หมวกกันน็อกด้วย
เพราะว่าขับพวกนี้ก็ต้องสวมกันน็อกพวก airline สิ่งที่ต้องมีก็คือหมวก airline 20,000 กว่าบาท
อืมอืมอืม
ครับ
หมวก airline
รวมไปถึงแสนกว่าบาทก็มี ที่บิ๊กไบค์ใส่เลยปกติเลยครับ
อ๋อคือหมวกแบบบิ๊กไบค์
ใช่ใช่เป็นหมวก airline
เอาหมวกก่อนไหมพี่
หมวกเอาหมวกมาใส่ก่อน
เอาหมวกก่อน เอาหมวกใส่ก่อนเพราะว่าไม่ได้โอเค พี่ดิวมีอะไรถามไหมครับ
แล้วถ้าสมมุติว่ามีคนเขาสนใจอยากเข้ากลุ่มเขาต้องทำไง
ฝากหน่อยฝากหน่อย
สนใจอยากเข้ากลุ่มแชทบ้านฟ้าครับฟันเหล็กเด็กแนวครับพี่ก็คือ
โอ้โหชื่อไม่แต่ละอัน
เฮ้ยชื่อมันได้ว่ะ
เออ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 
ชื่อมันได้ว่ะ
ฟันเหล็กเด็กแนวครับก็ทักเข้ามาได้เลยครับก็เป็นกลุ่มโปรเจกต์เด็กสลัม
อันนี้คือชื่อเฟซเราเอง
ชื่อเฟซของประธาน
อ๋อชื่อเฟซประธาน
กลุ่ม ประธานกลุ่ม
ฟันเหล็กเด็กแนวไหนประธานคนไหนประธาน
คนนี้ครับพี่
อ๋อนี่นะเดี๋ยวใครสนใจก็ให้ทักประธานไป
ขับมาขับรถเล่นด้วยกันได้ครับแล้วก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็เรื่องอะไรแล้วก็
พกเงินมาสักล้านหนึ่ง
ถ้าใครอยากจัดสภาพก็มาจัดกับเราได้หรือว่าถ้าใครอยาก wrap สี wrap รถนะครับ wrap เคลือบใส่ก็ออโต้ดิวเลยพี่ ครับแล้วก็ล้างรถนะครับก็ออโต้ดิวครับพี่ รอบนั้นพี่ล้างให้เคลือบไปให้แค่เคลือบอย่างเดียวยังเงาเลยครับของคันนี้ครับพี่เงามาก
โอ้ ยนี่สุดยอดสุดยอด
เงามาก
แต่ถ้าใครอยากกินข้าวก็ข้าวเสวยกับโอชานะครับฝากด้วย <laughs> ฝากไปกดด้วยนะครับตอนนี้นี่จัดโปรอยู่นะครับจัดโปรอยู่นะครับ โอเคครับก็วันนี้ถือว่าขอบคุณมากนะครับอุตส่าห์มาอุตส่าห์พาทีมมา
ครับ ครับ ครับพี่ ครับ
ขอบคุณมากครับนี่พี่รู้ว่ามาจากหลายจังหวัดเลยนะ
มาจากสุพรรณพี่ส่วนใหญ่
ใช่
แบบสไลด์กันมาเลยนะครับบอกว่าเฮ้ยพี่ดิวสั่งมานี่โอ้โหมาเลยพี่นะครับก็วันนี้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โลมาสไลด์กันมา
ครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วขอบคุณพี่ดิวนะครับที่อุตส่าห์มาวันนี้นะครับก็แน่นอนนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปจนจบนะครับชอบคลิปนี้เช่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ขอบคุณคร
ขอบคุณครับขัอบคุณคร
บขอบคุณครับขัอบคุณครับ
บ